อัปเดตแล้ว ครั้งนี้กล่องสมบัติเพชรที่เปิดได้คือเส้นประสาทแห่งการตระหนักรู้ มันไม่ใช่ทั้งทักษะ และไม่ใช่สมบัติ แต่เป็นสถานะหนึ่ง หลังจากผสานเข้ากับเส้นประสาทแห่งการตระหนักรู้แล้ว ก็จะสามารถตระหนักถึงความลับของหนทางอันยิ่งใหญ่หลายอย่างพร้อมกันได้ ไม่เพียงเท่านั้น ความเร็วในการตระหนักรู้ก็จะเร็วขึ้นอย่างมาก เดิมทีคิดว่าครั้งนี้ได้หยดเลือดของเทพแท้มา ก็นับว่าโชคดีมากแล้ว ไม่นึกเลยว่า จะมีเส้นประสาทแห่งการตระหนักรู้ที่โชคดีกว่านี้อยู่อีก ผมไม่ลังเลเลยสักนิด หยิบเส้นประสาทแห่งการตระหนักรู้จากช่องรางวัลออกมา แล้วรีบผสานเข้ากับตัวเองทันที ไม่เหมือนกับการชำระล้างด้วยเลือดของเทพ การผสานกับเส้นประสาทแห่งการตระหนักรู้ไม่มีความเจ็บปวดเลยสักนิด แถมยังรู้สึกดีนิดหน่อยด้วย ขณะที่ผมกำลังจะลองสัมผัสพลังของเส้นประสาท ความสามารถในการตระหนักรู้อยู่นั้น ประตูใหญ่ก็สั่นเบาๆสองครั้ง พี่ชายข้างนอกมีเครื่องรางเรืองแสงมาเยอะเลย ถูกกำแพงห้ามของพี่ชายขวางไว้ข้างนอกหมด ได้ยินคำพูดของเสี่ยว เฮยปาก็ถึงกับชะงักเล็กน้อย ช่วงเวลาที่ผมผสานกับเลือดของเทพ ผมตัดขาดการรับรู้จากโลกภายนอกทั้งหมด อาศัยแค่เสี่ยวเฮยปาคนเดียวที่เฝ้าอยู่ที่ป่าเซียน ในถ้ำเศร้าซางเทียน เพื่อให้เสี่ยวเฮยปาอยู่นิ่ง ฮ่าฮ่าไม่ก่อเรื่องวุ่นวายอะไร ผมยังเตรียมไว้ให้เสี่ยวเฮยปาล่วงหน้า กองยาวิญญาณระดับ5ที่เพิ่งออกใหม่ให้เป็นของว่าง กินเล่น มองเสี่ยวเฮยปาที่กินยาวิญญาณเหมือนกินลูกอมอยู่ตรงหน้า ผมที่เริ่มเข้าใจสถานการณ์ก็รีบเปิดกำแพงห้ามทันที ตามคาดจริง ฮ่าฮ่าเพิ่งเปิดกำแพงห้ามได้ไม่นาน เครื่องรางส่งเสียงสีทอง10 กว่าชิ้น ก็พุ่งทะลุประตูเข้ามาพร้อมกัน ตกลงในมือของผม เป็นเครื่องรางส่งเสียงจากเจ้าสำนักเอง พอถึงจุดนี้ผมก็ชะงักไปอีกครั้ง เจ้าสำนักเซวีนเทียน ปกติไม่ค่อยส่งเครื่องรางให้ศิษย์ในสำนักง่าย ฮ่าฮ่าโดยเฉพาะในช่วงเวลาสำคัญที่ผมประกาศปิดด่าน หรือว่าจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในสำนักเซเวียนเทียน ด้วยความสงสัยผมรีบเปิดเครื่องรางส่งเสียง เนื้อหาคือเซวีน ทางเทวะแห่งเซวีนเทียนส่งทูตมาเชิญเหล่าผู้กล้าจากแต่ละสำนักเข้าสู่แดนกลาง ทูตแห่งหนทางกล่าวว่า ตั้งแต่ผมออกจากเขตแดนแห่งความเป็นความตาย จนถึงตอนนี้ผ่านมาแค่ไม่กี่วัน ทางเทวะแห่งเซวีนเทียนส่งคนมาเร็วขนาดนี้ ดูท่าการกินผลไม้แห่งหนทาง เพื่อเปลี่ยนกระดูกเทวะ และการพยายามเป็นราชาแห่งการเต้น คงต้องเลื่อนออกไปอีกหน่อย ผมเพิ่งจะลุกขึ้น ก็มองไปที่เสี่ยวเฮยปาด้วยความไม่ค่อยวางใจ อยู่ที่นี่รอพี่กลับมาให้เรียบร้อยนะ รู้สึกว่าคำพูดเมื่อกี้ของตัวเอง ไม่ค่อยมีผลบังคับกับเสี่ยวเฮยปามากนัก ผมเลยเติมอีกประโยค รอพี่กลับมาแล้วจะให้กินผลไม้แบบคราวก่อน ในช่องรางวัลของผมตอนนี้ ยังมีผลไม้แห่งหนทางอยู่4 ลูก ตามคาดจริง ฮ่าฮ่าพอได้ยินผมพูดถึงผลไม้แห่งหนทาง ตาของเสี่ยวเฮยปาก็สว่างวาบขึ้นมาทั้งคู่ แม้แต่ยาวิญญาณที่กำลังเคี้ยวอยู่ในมือก็ไม่หอมอีกต่อไป พี่ชายวางใจได้เลย วันนี้ผมจะไม่ก้าวออกจากที่นี่แม้แต่ก้าวเดียว มองเสี่ยวเฮยปาที่ตอบอกดังปัง ฮ่าฮ่าผมถึงวางใจได้แล้วหันหลังเดินจากไปในถ้ำเศร้าซางแห่งปาเซียนบนตำหนักโฮชีแห่งความเป็นอมตะของสำนักเซเวียนเทียนทูตเทวะรอสักครู่เย่ฟานออกจากด่านแล้วจะมาถึงตำหนักทันทีได้ยินคำพูดของเจ้าสำนักเซเวียนเทียนทูตแห่งหนทางเทวะพยักหน้าด้วยสีหน้าไร้อารมณ์แม้สำนักเซเวียนเทียนจะเป็นสำนักชั้นนำของแดนใต้มีการดำรงอยู่ของเจ้าแห่งนิกายแต่ในสายตาของทางเทวะแห่งเซเวียนเทียนก็แค่สาขาหนึ่งที่แยกออกไปเมื่อหมื่นปีก่อนเท่านั้นเจ้าสำนักเซเวียนเทียนก็รู้สึกหวั่นใจกลับไม่ปิดกั้นแต่ต้นหรือท้ายดันมาปิดด่านตอนที่ทูตแห่งทางเทวะแห่งเซวินเทียนมาเยือนเลือกปิดด่านในเวลานี้ขณะที่เจ้าสำนักเซวินเทียนกำลังคิดแบบนั้นในใจร่างของผมก็ปรากฏขึ้นด้วยความสงสัยที่ประตูตำหนักโฮฉีแห่งความเป็นอมตะเยฟาในที่สุดเจ้าก็มาทันใดนั้นเจ้าสำนักเซวินเทียนดูเหมือนเจอผู้ช่วยชีวิตลุกขึ้นเดินมาหาผมอย่างรวดเร็วแล้วกล่าวว่ารีบฮ่าฮ่าตามข้าไปคารวะทูตจากทางเทวะแห่งเซวินเทียนด้วยกันเจ้าคือเย่ฟานใช่ไหมพลังกระดูกเทวะเปิดได้ 30% ถือว่าไม่เลวไม่เสียแรงที่ข้าต้องนั่งรอเจ้าปิดด่านอยู่2 วันรอเจ้าปิดด่านทูตแห่งหนทางเทวะหยิบกระจกหยกขาวออกมาส่องไปที่ตัวผมเบาฮ่าฮ่าแล้วพยักหน้าด้วยความพึงพอใจข้ามารับคนตามคำสั่งถ้าไม่มีปัญหาอะไรข้าจะให้เวลาเจ้าหนึ่งก้านทู่ไปเก็บข้าวของแล้วตามข้าไปยังแดนกลางด้วยกันผมตอบรับแล้วกลับไปเก็บของแม้ผมจะอยู่ในสำนักเซเวียนเทียนมาหลายปีแต่ของที่ต้องเก็บจริงๆมีไม่มากสมบัติส่วนใหญ่อยู่ในที่เก็บของแหวนของผมสิ่งเดียวที่ต้องพาไปด้วยก็คือเสี่ยวเฮยปาเท่านั้นผมที่เก็บของจากถ้ำเศร้าซางแห่งปาเซียนเสร็จเรียบร้อยสวมภาพลวงตาแสงลอยให้เสี่ยวเฮยปาแล้วพาเสี่ยวเฮยปากลับมาปรากฏตัวที่ตำหนักโฮฉีอีกครั้งเย่ฟานการไปทางเทวะครั้งนี้ต้องไม่ทำให้ชื่อเสียงของสำนักเซเวียนเทียนเราต้องเสื่อมเสียก่อนเดินทางเจ้าสำนักเซเวียนเทียนและเหล่าผู้อาวุโสล้อมรอบผมเพื่อสั่งสอนอย่างจริงจังยังยัดของดีๆมาให้ฉันเยอะแยะมีสิ่งเหล่านี้เสี่ยวเฮยปาอาหารการกินในทางเทวะแห่งเซวินเทียนก็มีหลักประกันอีกเมื่อเจ้าสำนักเซวินเทียนและคนอื่นๆรู้จักจัดการดีขนาดนี้ผมในฐานะรุ่นน้องก็ต้องแสดงท่าทีให้สมฐานะคำสั่งสอนจากผู้อาวุโสผมรับไว้หมดสัญญาด้วยใจจริงเอาละวงเวทเคลื่อนย้ายกำลังจะเปิดแล้วคำพูดของผู้แทนเพิ่งจะจบลงทันใดนั้นผมรู้สึกถึงแสงสว่างจ้าส่องลงมาวินาทีต่อมาผมและเสี่ยวเฮยปาเห็นแสงเวลาพัดผ่านไปอย่างรวดเร็วชั่วพริบตาก็มาปรากฏตัวในหมู่บ้านที่เด็กๆกำลังเล่นกันอยู่ที่นี่คือทางเทวะแห่งเซวินเทียนเหรอผมเต็มไปด้วยความสงสัยหันไปมองทูตแห่งหนทางเทวะข้างฮ่าฮ่าส่วนทูตเทวะข้างกายผมตอนนี้เหนื่อยจนเหมือนหมาเลยแปลกแค่พาคนคนเดียวมาเท่านั้นทำไมถึงเหนื่อยขนาดนี้วงเวทเคลื่อนย้ายยิ่งระยะไกลและยิ่งพาคนมากก็ยิ่งใช้พลังของตัวเองมากขึ้นแน่นอนว่ายังมีความเป็นไปได้อีกอย่างคือคนที่เคลื่อนย้ายมีโชคชะตาหนักเกินไปเย่ฟานคนนี้มันอะไรกันแน่โชคชะตาหนักถึงขนาดนี้เลยเหรอผู้แทนจากทางเทพแอบมองฉันคิดในใจอย่างเงียบ ฮ่าฮ่าจริงๆแล้วเจ้าเป็นอะไรป่วยหรือเปล่า มองทูตแห่งหนทางเทวะที่เหงื่อท่วมตัว หน้าซีดเล็กน้อย ผมกระพริบตาสองครั้งไม่เป็นไร แค่เห็นว่าทิวทัศน์ที่นี่สวยดี เลยหยุดดูทิวทัศน์หน่อย ที่นี่มันมีทิวทัศน์อะไรให้ดูวะ ขณะที่ผมมองไปรอบๆที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง ทูตแห่งหนทางเทวะรีบหยิบยา2 เม็ดยัดใส่ปากทันที แล้วแสงสว่างจ้าก็ส่องลงมาอีกครั้งตาตาตามองร่างที่ปรากฏในแสงสว่างตรงหน้า แล้วหายไปทันที เด็กในหมู่บ้านที่ตกตะลึงปล่อยลูกบอลในมือตกลงพื้น พ่อแม่พี่สะใภ้ออกมาดูเทวะกันเร็ว หลังจากเคลื่อนย้ายระหว่างทางหลายสิบครั้ง ทูตแห่งหนทางเทวะที่เหนื่อยจนแทบหมดสภาพ มองไปยังเขาเทวะแห่งเซวีนที่เปล่งแสงสว่าง ล้อมรอบด้วยเมฆอมตะ เขารู้สึกเหมือนตัวเองอยากร้องไห้ หลังจากหยุดพักระหว่างทางหลายครั้ง ผมก็ค่อยๆเข้าใจ ไม่ใช่ทูตที่มารับผมอ่อนแอเกินไป แต่เป็นน้ำหนักของเสี่ยวเฮยปาที่หนักเกิน โชคดีที่ภาพลวงตาแสงลอยของผมแม้แต่เทพแท้ยังมองไม่ทะลุ ไม่งั้นเสี่ยวเฮยปาคงเปิดเผยตัวครั้งนี้แน่ แม้เสี่ยวเฮยปาจะไม่เปิดเผยตัว แต่โทษนี้กลับตกมาที่ผม ตอนนี้สายตาที่ทูตแห่งหนทางเทวะ มองผมมีความขุ่นเคืองเล็ก ฮ่าฮ่าความรู้สึกนั้นเหมือนมองสัตว์ประหลาด โชคชะตาหนักขนาดนี้ ไอ้หมอนี่มันเป็นคนวิเศษ หรือเทพลงมาจุติกันแน่ ขณะที่คิดในใจด้วยความสงสัย ทูตแห่งหนทางเทวะที่หมดแรงส่งผมขึ้นเขา ได้แต่หาข้ออ้างว่ามาชมวิวเขาเทวะ พาผมไปที่เชิงเขา เดินขึ้นบันไดหินช้า ฮ่าฮ่าทูตเทวะทำไมเราไม่บินขึ้นไปเลยล่ะ ในทางเทวะมีวงเวทขนาดใหญ่ของสวรรค์ บินขึ้นไปง่ายๆไม่ได้ ถ้าบินแล้วจะเป็นยังไง ได้ยินคำถามของผม ทูตแห่งหนทางเทวะหยุดชะงัก ถ้าบินได้แสดงว่าเจ้าไปถึงขอบเขตเซียนแล้ว ผู้แข็งแกร่งในขอบเขตเซียน ต่อให้บินบนเขาเทวะก็ทำอะไรได้ เข้าใจแล้วผมพยักหน้าเบาๆพูดง่าย ฮ่าฮ่าทางเทวะแห่งเซวีน ยังคงเป็นที่ที่พูดด้วยพลัง กฎเกณฑ์หรือข้อจำกัดอะไรก็พูดกับคนอ่อนแอ กฎเกณฑ์หรือข้อจำกัดต่างๆล้วน เป็นเรื่องสำหรับคนอ่อนแอ เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปที่พักก่อน รอให้คนจากสามแดนร้างใหญ่ที่คัดเลือกขึ้นมาได้ถึงตอนนั้นจะมีคนจากหอทางเทวะมารับพวกเจ้าไปฝึกฝนต่อไป หอทางเทวะคือสถานที่รวมตัวของเหล่าผู้กล้าที่เข้ามาฝึกฝนในทางเทวะ มีแค่ผ่านการทดสอบของหอทางเทวะ ถึงจะมีโอกาสเป็นศิษย์ทางเทวะตัวจริง โจโจตอนนั้นเอง แสงสีแดงส้มพุ่งขึ้นจากเอวเขา ทันใดนั้นทั้งเขาเทวะมีเสียงสัตว์มงคลดังพร้อมกัน แสงเทวะส่องสี่ทิศ ดูเหมือนคนจากหอฟีนิกซ์มงคล นั่นจะทะลวงขอบเขตได้ ทูตแห่งหนทางเทวะเงยหน้ามอง เห็นแสงสีแดงนับหมื่นจากท้องฟ้าเหนือเอวเขา รวมตัวเป็นนกไฟสีแดงตัวหนึ่ง นี่คือสายเลือดฟีนิกซ์สวรรค์เหรอ ฟีนิกซ์สวรรค์และมังกรแท้เป็นสัตว์เทวะโบราณเหมือนกัน ผู้มีสายเลือดฟีนิกซ์สวรรค์ คุณค่าของมันไม่ได้ไปกว่าคนวิเศษอย่างผมเลย ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถเปิดร่างฟีนิกซ์สมบูรณ์ กลายเป็นสัตว์เทวะโบราณได้ สิ่งเหล่านี้ เมื่อก่อนผมเคยอ่านเจอในบันทึกโบราณแค่คำพูดสั้นฮ่าฮ่าไม่นึกเลยว่าวันหนึ่งจะได้เห็นด้วยตาตัวเองขณะที่ผมกำลังรู้สึกตื่นเต้นลึกฮ่าฮ่าเสียงดาบดังก้องก็พุ่งขึ้นจากพื้นทันใดนั้นครึ่งเขาเทวะมีดาบนับหมื่นลอยวนแม้แต่เงานกไฟสีแดงที่พุ่งขึ้นก่อนหน้านี้ยังถูกเงาดาบกดไว้อย่างลางฮ่าฮ่าอีกแล้วเหรอร่างดาบนี่ ผมไม่แปลกหน้ากับร่างดาบเจียงฉิงในสำนักเซวินเทียนก็เป็นร่างดาบโดยกำเนิดแต่เทียบกับร่างดาบที่ผมเห็นตอนนี้เจียงฉิงก็แค่เด็กน้อยทำให้กระดูกเทวะในตัวผมเริ่มกระสับกระส่ายทูตแห่งหนทางเทวะมองฉากมังกรต่อสู้เสือบนท้องฟ้าเช่นกันเต็มไปด้วยความรู้สึกทึ่งดูเหมือนสายเลือดฟีนิกซ์สวรรค์ที่เพิ่งทะลวงขอบเขตได้ไปรบกวนเงาดาบของคนจากหอดาบหมิงเหล่าผู้กล้าเหล่านี้เก่งกว่าคนอื่นทุกคนไม่ยอมให้ตัวเองด้อยกว่าใครแม้แต่นิดทูตแห่งหนทางเทวะพูดไปหันมามองผม สองคนที่เจ้าเห็นเมื่อกี้ล้วนเป็นผู้กล้าสวรรค์ของทางเทวะเราเข้าสู่ขอบเขต5จักรพรรดิมานานแล้วได้รับการตั้งชื่อจากทางเทวะพวกเจ้าสำนักเซวินเทียนแบ่งถ้ำสายดินเป็น9ชั้นจริงๆแล้วทางเทวะแห่งเซวินเทียนก็เช่นกันในแง่หนึ่ง การจัดวางสายดินของสำนักเซเวียนเทียนก็เลียนแบบทางเทวะโดยตั้งใจอาจารย์ผู้ก่อตั้งซุนหลานมาจากทางเทวะแห่งเซวินเทียนการเลียนแบบการจัดวางสายดินของทางเทวะในสำนักเซเวียนเทียนไม่ใช่เรื่องแปลกทั้งเขาเทวะแห่งเซวินเทียนอาจารย์ซุนหลานมีต้นกำเนิดจากเซียนสวรรค์จะทำการเลียนแบบการจัดวางเส้นทางของเซียนสวรรค์ในนิกายเซียนสวรรค์ที่ได้รับก็ยิ่งสมบูรณ์ผู้กล้าทั่วไปอยู่ได้แค่3ชั้นล่างของเขาเทวะเฉพาะผู้กล้าที่มีพลังถึงระดับที่ทางเทวะยอมรับถึงมีสิทธิ์เข้าสู่3ชั้นกลางเพื่อฝึกฝนทางเทวะจะตั้งชื่อสถานที่อยู่อาศัยของพวกเขาสองคนที่เจ้าเห็นเมื่อกี้ก็เป็นเช่นนั้นแล้ว3ชั้นบนล่ะ คือ3ชั้นบน มีแค่ผู้สมัครเป็นบุตรและบุตรีศักดิ์สิทธิ์ของทางเทวะถึงมีสิทธิ์เข้าไปฝึกฝนผู้กล้าทั่วไปเกรงว่าชั่วชีวิตคงไม่มีโอกาสเข้าไปมีเพียงผู้สมัครสำหรับเซนชายและเซนหญิงในทางของพระเจ้าเท่านั้นสองผู้กล้าทางเทวะที่เจ้าเห็นเมื่อกี้คือคนที่มีโอกาสสูงสุดใน3ชั้นกลางที่จะทะลวงเข้าสู่3ชั้นบนเจ้ามีกระดูกเทวะ ถ้าอยากเข้าสู่3ชั้นบนลองพยายามดูได้เอาล่ะ ที่นี่คือสถานที่พักของเจ้าในทางเทวะต่อจากนี้ทูตแห่งหนทางเทวะชี้ไปยังลานบ้านแห่งหนึ่งใน3ชั้นล่างบอกกับผมลานบ้านนี้แบ่งเป็น3ส่วนแต่ละส่วนมีกระท่อมไม้ไผ่3หลังรวมเป็นรูปตัวเว้าลงผู้ส่งสารชี้ไปที่ลานด้านล่าง3ชั้นตรงข้ามผมอยู่ส่วนกลางสองส่วนที่เหลือทูตแห่งหนทางเทวะไม่ได้บอกแต่แค่ใช้สมองคิดนิดหน่อยก็เดาได้ไม่ยากว่าน่าจะเป็นคนจากสาขาของ3แดนร้างใหญ่ที่เหลือขอบคุณทูตครับผมพูดอย่างสุภาพเป็นพิธีแล้วเตรียมเดินไปยังกระท่อมไม้ไผ่เจ้าคือเย่ฟานเหรอไม่ทันไร เสียงที่ไม่ค่อยเป็นมิตรก็ดังมาจากทิศทางกระท่อมไม้ไผ่เจ้าเป็นใครผมเอียงหัวมองอีกฝ่ายแบบเฉียงฮ่าฮ่าผู้กล้าจากตระกูลหยกเจ้าแห่งแดนตะวันออกเจ้ากวอไม่รู้จักผมพยักหน้าแล้วหันเดินเข้าสู่กระท่อมไม้ไผ่เจ้ากวอผู้กล้าอันดับหนึ่งจากตระกูลหยกแห่งแดนตะวันออกตระกูลไร้พ่ายผู้กล้าผู้ยิ่งใหญ่มีวิญญาณนักรบตั้งแต่กำเนิดการตระหนักรู้เหนือชั้นตอนอายุ17ก็ได้รับมรดก3คัมภีร์ทองคำจากศาลบรรพบุรุษของตระกูลและทุกคัมภีร์เขาตระหนักรู้ถึงระดับสูงสุดแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังในแดนตะวันออกแต่ในปากผมกลับให้แค่3คำไม่รู้จักดีมากเย่ฟานวันนี้ข้าจะต้องจัดการเจ้าให้ได้เจ้ากัวที่กำลังจะตามมาทฤษฎีกับผมรู้สึกเหมือนหัวกระแทกกำแพงมึนงงไปชั่วขณะพอเขาตื่นขึ้นมาถึงพบว่าผมเปิดกำแพงห้ามในกระท่อมไม้ไผ่ไปแล้วทางเทวะแห่งเซวีนเทียนเพื่อให้แน่ใจว่าเหล่าผู้กล้าจะฝึกฝนได้อย่างสงบแทบทุกที่พักของผู้กล้ามีการจัดวางวงเวทห้ามพิเศษแม้แต่ใน3ชั้นล่างก็ไม่เว้นโธ่เอ้ยเมื่อกี้ใจร้อนไปลืมไปว่ามีกำแพงห้ามเจ้ากัวสบทออกมาจากนั้นเขาจ้องมาที่กระท่อมไม้ไผ่ของผมด้วยสายตาดุร้ายเย่ฟานเจ้ารอข้าได้เลยได้จัดเตรียมเขตห้ามอย่างเฉพาะเจาะจงเรื่องทั้งหมดนี้ ทางเทวะ ทูตอยู่ในสถานะผู้สังเกตการตลอดทางเทวะแห่งเซวินเทียนไม่เคยห้ามการแข่งขันระหว่างผู้กล้าในทางเทวะแม้แต่ในที่ลับยังสนับสนุนการแข่งขันแบบนี้มีแค่ผู้แข็งแกร่งตัวจริงที่นี่ถึงคู่ควรกับคำว่าผู้กล้าขณะที่ทูตแห่งหนทางเทวะกำลังรู้สึกทึ่งในใจผู้ส่งสารอยู่ในสถานะผู้ชมตลอดเวลาทิศทางนี้คือ3ชั้นบนทูตแห่งหนทางเทวะเต็มไปด้วยความประหลาดใจแม้แต่ในที่ลับยังสนับสนุนการแข่งขันนี้ตอนนี้ที่นี่เท่านั้นที่สมควรได้รับคำว่าอัจฉริยะตกตะลึงอย่างลึกซึ้ง กลืนน้ำลายเก่งมาก ตอนนี้บนเขาเทวะแห่งเซวินเทียนในลานบ้านชั้นที่3ที่เต็มไปด้วยเมฆและหมอกชายหนุ่มผมสีเงินรูปงามราวเทพกำลังฝึกฝนอยู่เขาคือผู้ก่อให้เกิดน้ำวนเมื่อครู่ชายผมสีเงินมีสายตามุ่งมั่นมองไปที่หน้าอกที่มีหยินและหยางความลับสองอย่างที่ค่อยๆผสานกันมุมปากเผยรอยยิ้มจางฮ่าฮ่าความลับหยินหยางนี้คือสิ่งที่ทางเทวะแห่งเซวินเทียนได้มาเมื่อ10 หมื่นปีก่อนจากเขตแดนลับโบราณมรดกของเทพแท้หยินหยางเมื่อทั้งสองผสานกันจะกลายเป็นความลับขั้นสวรรค์ความลับขั้นสวรรค์หรือที่เรียกว่ามรดกเทพแท้เป็นวิธีฝึกฝนอันล้ำค่าที่เทพแท้โบราณทิ้งไว้ในโลกน่าเสียดายที่10 หมื่นปีมานี้ในทางเทวะแห่งเซวินเทียนยังไม่มีผู้กล้าที่ผสานทั้งสองนี้สำเร็จแต่พวกเขาผสานไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าข้าเยเว่ฉางคงผสานไม่ได้สมบัติแห่งสวรรค์ยังถูกเรียกว่าการสืบทอดของเทพเจ้าแท้จริงดวงตาของชายผมสีเงินเปลี่ยนไปทันทีแสงสีดำวาววับขึ้นมาถ้ามีผู้แข็งแกร่งแห่งกระจกเทวะของทางเทวะแห่งเซวินเทียนอยู่ที่นี่ในทางของเซียนเซียนยังไม่มีอัจฉริยะแสงสีดำนี้แต่ว่าพวกเขารวมตัวกันไม่ได้ ถูกต้องชายผมสีเงินคนนี้ ทันทีที่พูดจบ ระดับพลังฝึกฝนถึง9ดาวในขอบเขต5จักรพรรดิแล้ว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เมื่อเขาผสานความลับหยินหยางทั้งสองสำเร็จ เขาจะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งสูงสุดในขอบเขตเซียน เยเว่ฉางคงเมื่อเร็วๆนี้ในทางเทวะแห่งเซวินเทียนค้นพบความลับที่มีค่ามากกว่าความลับหยินหยาง แต่หลายปีมานี้ เพื่อเป็นผู้สมัครบุตรศักดิ์สิทธิ์ของทางเทวะแห่งเซวินเทียน เขาจ่ายไปมากเกินไป แม้ความลับนั้นจะเย้ายวนมาก เขาก็ไม่กล้าเสี่ยงง่าย ฮ่าฮ่าเพราะเหตุนี้ เยเว่ฉางคงจึงติดต่อเทพหลักของเขา ขอให้ส่งร่างแยกอีกตัวมา แต่ใครจะคิดว่าเมื่อ2 วันก่อน แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา บุตรศักดิ์สิทธิ์ติดต่อเยเว่ฉางคงด้วยความโกรธ บอกเขาว่าร่างแยกอีกตัวตายไปแล้ว คิดตามวันเวลา เย่ฟานตัวร้ายนั่น น่าจะใกล้เข้ามาในทางเทวะแล้ว ทางเทวะแห่งเซวินเทียนมีผู้แข็งแกร่งมากมาย ผู้ที่มีพลังเหนือกว่าเยเว่ฉางคงมีไม่น้อย ที่นี่ แม้แต่เขาทำอะไรก็ต้องระวังมาก ดังนั้นเขาจึงติดต่อคนจากตระกูลเจ้าแห่งแดนตะวันออก เพื่อเกาะขาใหญ่ของเยเว่ฉางคง ตระกูลเจ้าต้องจัดการผมแบบไม่ยั้งแน่นอน นี่คือที่มาของเจ้ากัว เย่ฟานที่ทำเรื่องเลวร้าย ถ้าไม่ใช่เพราะเขากำลังอยู่ในช่วงสำคัญของการผสานความลับหยิน เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ จะต้องให้คนอื่นทำแทนทำไม เยเว่ฉางคงมาถึงจุดนี้ในทางเทวะแห่งเซวินเทียนได้ ทีละก้าวด้วยความระมัดระวัง เขาติดต่อตระกูลเจ้าเพื่อจัดการผม เพราะเขาไม่สามารถลงมือเองได้ในตอนนี้ ตระกูลเจ้ายินดีทำตามเพื่อผลประโยชน์ จึงเกิดเหตุการณ์เมื่อครู่ เมื่อสักครู่ที่ชั้นสามมีการยั่วยุฉัน ถ้าไม่ใช่ช่วงเวลาสำคัญนี้ การผสานความลับหยินหยางต้องใช้สมาธิ เรื่องเล็กแบบนี้เขาไม่ให้คนอื่นทำหรอก เยเว่ฉางคงในทางเทวะแห่งเซวินเทียน เดินมาถึงจุดนี้ ด้วยความระวังตัวสี่คำ